สวัสดีค่ะแฟนเพจทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักกีฬาของเราทุกท่านเช่นกันนะคะ วันนี้เรามาเชิญชวนกันออกกำลังกายในท่าตีแบดนะคะ ออกกำลังกายทุกวันช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ อยู่ชุมชนบางใหญ่ซิตี้ค่ะ จังหวัดนนทบุรีของเรานี่แหละค่ะ มา ออกกำลังกายด้วยกันนะคะ สู้ๆนะเฮีย อ๊บ สู้ๆโมอ๊บ โมเอาละ
ไม่ไม้อีกเหรอสี่สาม โอ้ยนิดเดียว ห้าสี่ โอ้ ยอด ห้าเท่า แรงจะมาแล้วไหม จัดการ จัดการนะ ห้า ห้า มันไม่เด้งมันไม่โดน หกเท่าหกเท่า ทำไมไม่ใหม่ นี่มันเลยจัดไป
เอาแรงๆ แต่ จ้านี่แน่ วันนี้จ้าวันนี้วันจ้า เท่าไหร่แล้ว นับไม่ถูกแล้วนับไม่ถูกแล้ว โดนมาต้มนับไม่ถูกแล้ว ไม่ต้องไปไหนแล้วคีปอนคีแป้นอยู่หน้าเรา เขาหยอดมาก เขาหยอดมาก
สวัสดีค่ะนักกีฬาทุกท่าน
สวัสดีครับการสวัสดีครับสวัสดีครับนักเลง
อันนี้จ้า
พี่เชิญหนูต้องจ่ายกี่บาท
ว้า ว้า
จ่ายมาเลย
ได้
ให้ลุงดำไปเลยเพราะลุงดำแก
ว้า
ร้อยเดียวร้อยเดียว
เพราะว่าตอนเก็บตังค์กันหนูคงไม่อยู่
อันนี้ใครหล่น
เอารถอีกรถอีก
เรียบร้อยอาตาดำเอาไป
ว้าเสร็จเลย
ที่เหลือสี่สิบบาทให้ค่ารถ
โอ้ยทบทบไปไฟหน้าอะไรกัน
ค่ากาแฟ
ไฟหน้าเหรอ
อะไรคือข้างรถอะไรกัน เออจบไปจบ
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวลูกอะนะตอนนี้อยู่ที่ไอ้มูดสองที่แปดศูนย์หนึ่ง
เอ อ
แล้วก็ที่เหลือจะฝากลุงดำไว้
ข่าว ไม่เอาแล้ว นั่งก็ตีได้เป็นเดือนแล้วนั่นนะ
รับฝากไว้รับฝากไว้
สี่ลูกอะตีได้เป็นเดือนแล้วป่ะ
เท่าไหร่แล้ว
หกเท่า
ไม่ใช่ไม่ใช่หกเก้าเขานำอยู่
แปดเจ็ดแปดเจ็ดตรงนี้นำลูกนึง
อ้าว
ฮะ
ตรงนี้นำลูกลูกเนี้ย
แปดเจ็ด
ผมเสิร์ฟเจ็ดเท่าอ่ะ
เจ็ดเท่าแปดเจ็ดอ่ะ
โอเคแปดเจ็ดถูกต้อง ทำไมนานจังวะ
เออสู้เขาไม่ได้เหรอสู้เขาสู้เขาไม่ได้เหรอ
แปะ แปะ
สู้เขาไม่ได้เหรอฮะ
เป็นไปตาหนึ่งแล้วให้เขามั่ง
อ๋อ
ปะ
มีราคามีราคา
เนี่ย
อีเต้ยังยังยัง ยังอีก เอาแล้วมึงอินโดนมันดู
เก้าแปดก็ได้
มันเหลืออะไรหรอก
ใครจะแปด
ใส่โดนต้มอีกแล้ว อีเต้นี่เนี่ยอดอีก อดอีกอด อด อด
โอ
หิวหิวหิว
้
เอาหลบมุมตึกก่อน นี่แน่โว้
ย
ถ้าลงจะเป็นแต้มนะ
ยอด
โอ้
เก้า
น่ากลัวจัดเลยเหรอ
หลอกคู่ต่อสู้เปล่า
เออ หลอกเนี่ย กูก็โดนหลอกอยู่นั่นแหละ นั่นดูมาเฉยไม่ไปไหนหรอก
ออก ศูนย์
อยู่หน้าตะกี้แหละไม่ไปไหนแล้วตะกายอยู่นั่นน่ะ โดนแล้วบูอิงโดน ว้า
มันเป็น
หน้าแตกเลย
หนึ่งศูนย์ จังหวะไม้มันมาเร็ว
นี่แน่
อ่า
อ่ะอ่ะอ่ะนี่แน่อีเป็ด ยัง เต้นไอ้เต้นแล้ว
ตั้งใจเกิน
สองศูนย์
อย่าฝันอย่าฝัน
เท่าไหร่
เออ อย่าให้เกิดได้ เดี๋ยวแล้วอีเต้นมาแล้ว
โอ้
โถ่เอ้ย หาลูกออก
หนึ่งสอง เออใช่
ถูกละ
วางแผนเล่นนะเราวางแผนก่อน โอ้โหแบบนี้
นิดเดียวนิดเดียว ไม่เป็นไร เข้า
ไม่ได้มีอะไรเลย
ตบไปหัวขาไปเลยดิ เข้า
ยัง ยังอีกโอ้โห
ไป ยืนปักไงกาตี
แต่ใกล้จะคุ้มแล้ว
ไอ้สามสองถึงเมื่อกี้สองเท่า
เออเออเอาสิอ่ะ ยัง ยังอีก
สี่สอง
ล้วงเงี้ยนะปลาร้าล้วงเยอะนะ ไม่หมดโอ่งกันที แต่ กำลังเอาไม่มีไม่มี
ไม่ออกไม่ออก
ไม่มี
สามสี่
ไม่มีใจไม่ถึงเลย
แต้มสามอยู่
ดีอ่ะแป๊ะเดี๋ยวก่อนเถอะเดี๋ยวก่อนเถอะนี่แน่แป๊ะก่อน
ห้าสาม
อ่ะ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  อ่ะยัง
สี่ห้า
เอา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 นี่นะอีกอีกอีก
เอาเลย
นี่ นี่เรามั่งเรามั่งเรามั่ง
หกสี่
เราปุยเลยเราปุยเลย เดี๋ยวไม้ล้มลงไปไม้แบบที่ตกตายเลย
เอา
เตะ โอ้ยโอ้ยแป๊ดก่อนอีกแล้วแป๊ดก่อนอีกแล้ว
ห้า
เตะ เอาเอาเอา เอาเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เยี่ยม
ทุ่มทุนยิ่งกว่าฉลองอยู่ อ่ะโดนละโดนละนี่แน่ นี่ยับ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  เสร็จเลย อีกอีกอีก
มา
อีก แปด
เอ้ยนะ
มือฉกก็จะตาย จะตายแน่เจอมือฉก
ไม่ถูกแล้วเมื่อกี้
อีเป็ด
แปดเท่าจะได้
ไม่เป็นไร
ไปยืนรวมเยอะเลยขายก็เข้ามัดไง นี่แน่ อ่ะอ่ะนี่แน่เสร็จแล้วยังอีกยัง เสร็จ
โอ้ เยี่ยม
สามลูกเนี้ย เก้าแปด
กำจัดเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
กำจัดกำจัดจ้องแล้วนะเธอจ้องแล้วนะ โดนแล้ว นี่แน่
กินไม่ได้แล้ว
เอา ทุ่มทุนทุ่มทุนจัด
ศูนย์แปด
จัดการ
ทุ่มทุนจัด
ยี่สิบแปด
อีแป้นอีแป้นระวังอีแป้นอีแป้นแล้วอีแป้น
เฮ้ย
อีแป้นระวังแล้วมาแล้ว
ปล่อย
นี่แน่นี่ สิ้นชื่อ
เซนเชอร์
สิ้นชื่อ สิ้นชื่อไปแล้ว
เกมแล้วเหรอพี่เสือหมดลาย
มาสลับบ้าน
สิ้นชื่อ
มา